สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเก็บผักบุ้งนะคะ อันนี้คือ ไปซื้อผักบุ้งในตลาดมาเป็นมัดๆแล้วแล้วแล้วทีนี้ก็ตัดแต่ข้างบนกินใช่ไหมแล้วข้างล่างมันเหลือค่ะเป็นก็เลยลองเอามาปลูกดูมันก็เกิดเฉยเลยค่ะอ่ะมันก็ งามด้วย เดี๋ยวจะไปผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ปลูกเม็ดนะคะ <laughs> ปลูกเอา เอารากมันปลูกค่ะ เกิดเฉยเลย เนี่ย เอาเยอะไหมมด โหเห็นมองมาจากข้างบนบ้านนึกว่ามัน มันไม่ มันไม่หน่อยนึงนะเนี่ย มันเยอะอยู่เนาะมดเนาะ มันเยอะนะเนี่ย ดูดิ มันเยอะนะเนี่ย ไม่ให้เห็นหน้านะคะ ตื่นนอนมายังไม่ได้อาบ ยังไม่ได้ล้างหน้า อืม งามมากค่ะ อืม โอเคแล้วล่ะ